โอเคนะครับ ก็ตอนนี้เรายังอยู่ที่เดิมนะครับที่ Hops นะครับ ก็เราดื่มอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ นะครับ เป็น Boddingtons นะครับ Pub Ale นะครับเบียร์สไตล์ ale ของอังกฤษนะครับเบียร์ bitter ของอังกฤษนะครับผมก็ตัวนี้จุดเด่นจะอยู่ที่ฟองนี่นะครับ ฟองจะเป็นเขาเรียกว่า creamy top นะครับจะนุ่มมาก เหมือนเวลาเรากินกาแฟลาเต้เหมือนพวกคาปูชิโน่นะครับเนี่ยแล้วก็สีก็จะเอ่อออกเป็นเหลืองนะครับ เหลืองออกขุ่นๆออกส้มๆนะครับผมรสชาติก็เดี๋ยวชิมรสชาติก่อนนะครับ โอเคนะครับผมรสชาติก็จะเป็น เอ่อไม่ซ่ามากนะครับ ตามสไตล์อังกฤษ แล้วก็ฟองก็จะนุ่มนะครับ แล้วก็เอ่อขมนะครับ ไม่มากไม่ถือว่ามากนะครับ แต่ว่าติดที่ลิ้นนิดๆนะครับ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็รู้สึกจะขมไปนิดนึงใช่ไหม
ชิมอีกทีหนึ่ง
ชิมอีกทีนึง แต่ฟองนุ่มแน่นอน เป็นไง
ฟองเหมือนวิปครีมแต่ว่าขม
ผมใช่ไหมโอเคนะถ้าเป็นถ้าเป็นสุภาพสตรีก็อาจจะไม่ค่อยชินกับเบียร์รสชาติแบบนี้นะครับผมก็หาลองกันได้นะครับที่ Hops หรือว่าถ้าเป็นไอริช pub บางที่ก็มีนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆมาลองชิมดูนะครับตัวนี้ Boddingtons นะครับ Pub Ale นะครับ ไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ